ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมมาหาตกปลาที่คลองบ้านแพะครับผม นะครับคลองบ้านแพะข้างหลังผมนะครับ ครับผมดูหมายครับผม ตอนนี้มาถึงยังไม่ได้ลงเบ็ดนะครับเบ็ดยังอยู่บนคันรถ อยู่ครับวันนี้สามล้อเครื่องมาครับผม ผม นะครับทางนี้ผมลงมาผมมาจาก แล้ววิ่งเข้ามาทางเนี้ย ครับวิ่งเข้ามาข้ามสะพานมาทางนี้ครับ ครับ ครับอุปกรณ์ตกเบ็ดยังไม่ได้ลงรถนะครับ ก็จะตกตรงนี้แล้วครับนี่ครับหมายตรงนี้น้ำขึ้นเยอะเลยครับ คอยติดตามชมครับวันนี้จะมีผลงานให้นาๆได้ชมไหมครับ ครับผม เป็นของบ้านแพะครับผมครับผม เดี๋ยวผมขอเอาเบ็ดลงรถก่อนครับ ครับผมแล้วก็ผสมเหยื่อ ตกปลาครับผม ของบ้านแพะครับผม ตรงนี้ครับหมายนี้ครับ ครับผมเอาเบ็ดลงกันครับ ครับผมเดี๋ยวผมมาผสมผสมเหยื่อครับผม ก็ เบ็ดลงเสร็จสับเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้ลงเหยื่อนะครับ ครับผมเดี๋ยวผสมเหยื่อตกปลาก่อนครับ ลอง ครับผมเหยื่อเก่าที่ผมตกเหลือ ว่าตกชุดที่แล้วผมตกคลองบ้านแพะที่ว่าได้ปลานิลหนึ่งตัวแต่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ครับผม ก็ เอามาตกวันนี้ครับ มันก็ ถึงจะมีกลิ่นนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาตกคลองบ้านแพะดูครับ หมายคลองธรรมชาติครับผม สมเหยื่อครับ เดี๋ยวผม จะมีกลิ่นนิดหนึ่งครับ เนี่ยผมเกี่ยวด้วยไส้เดือน ครับผม เกี่ยวด้วยไส้เดือนกับเบ็ดโฟมเบ็ดสามตะขอครับไส้เดือนตัวล่างครับผม ครับผมเดี๋ยวลงเบ็ดครับ เบ็ด ผมผมไม่ได้ใช้ตะกั่วนะครับผมใช้เหยื่อตะกร้อ ครับผม ลงเบ็ดแล้วครับเพราะน้ำมัน ไม่ไหลนะครับ ตะกร้อไม่ได้ใส่นะครับเออตะกั่วผมไม่ได้ใส่ครับ ใส่แต่ตะกร้อครับ ก็เหยื่อ ครับผมนี่ก็ประมาณบ่าย บ่ายสองโมงครึ่งครับบ่ายสองโมงครับผม ก็มาช่วงบ่ายครับผม ก็จะมีผลงานให้นานาชมไหมครับ ก็มี ปลาเล็กตอดอยู่ครับ แต่ไม่ถึงก็ดึงครับ ตอดยิกยิกก็เงียบไปครับ ครับผม ก็ ติดตามชมครับวันนี้ จะมีผลงานให้เพื่อนนักตกปลาได้ชมไหมวันนี้ ผลงาน โอ้ตกคลองมันแพ้ครับผมน้ำขึ้นเยอะเลยครับ หมายนี้ก็ตรงนี้ ก็สวยอยู่ครับจุดนี้ครับผม สวยอยู่ ผมขี่เข้ามาลึกเหมือนกันครับ เงียบดีจังเลยครับผม ก็มีปลาเล็กดึงครับนะครับ ดึงไม่อยู่ครับเป็นปลาเล็กครับผม ตอดครับผม ครับผม เงียบ ก็มีตอดอยู่ครับเป็นปลาเล็กครับผม ครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า รอชมผลงานครับผมนี้วันนี้ ครับผม ผ่านไป สิบนาทีครับผม ก็ ลงประมาณสัก ห้าโมงครับวันนี้ห้าโมงเย็น หรือหกโมงประมาณนั้นครับ ครับผม ก็ ติดตามลุ้นไปเรื่อยๆครับผม ช่วงที่ไม่ปลาไม่กินหรือว่า ได้บรรยากาศผมก็จะถ่ายภาพให้ดูครับ ครับผม เดี๋ยวประหยัดแบตไว้ครับ ครับผม ครับผมได้แล้วหนึ่งแต้ม ปลาขยง เดี๋ยวไม่ดูครับ ตอนเราเบ็ดขึ้นไม่ได้ถ่ายครับผม กินเม็ดโฟมครับ นี่ครับ เป็นปลาขยงครับผม นี่ครับมันมันครับผม แต้มแรก ของคลองบ้านแพะ มาตกปลานิล ตามหาปลานิล ตามหาปลานิลครับผมมาได้ ปลาขยง กินเม็ดโฟมครับ ครับผมขอเก็บปลาก่อนครับ ได้สักสิบตัว แกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับโห สุดยอดอย่างนี้เลยนะครับ ครับผมเก็บปลาก่อนครับ ครับดึงเมื่อกี้ ผมไม่ได้ถ่ายกล้องไว้ครับ หลุดแล้วครับ ดึงแรงครับผมน่าจะตัวใหญ่ ครับผม มีลุ้นครับ ได้ปลาฉลาดปลาฉลับไอ้ปลาฉลาดหนึ่งตัวครับผมมันมันครับผม ปลาสร้อยอีกหนึ่งแต้มครับผมมันหวานครับผม กินก็กินติดกันเลยครับ ครับผมปลาสร้อย ผมมาตกปลานิลนะครับ อ่ะเก็บปลาก่อนครับปลาอะไรติดก็เก็บเอาครับ มาไกลครับผม จากบ้านหมอมา ของมันแพะนี่ครับ ไกลเหมือนกันครับผมเก็บปลาก่อนครับ อันนั้นกินแล้วครับ ครับผม รู้ปลาอะไรครับนะครับ กันนั้นต่อแล้วครับกินแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ เดี๋ยวไปเอามาดูครับผม ปลากระมังหนึ่งแต้มมันๆครับผม เก็บปลา ครับผม ผมเก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับผมนะครับ นะครับเบ็ด เก็บเสร็จแล้วครับเอารถเครื่องสามล้อมาครับ รถเครื่องมาครับรถคู่ใจครับ มาตกคลองมันแพะครับผม นี่ครับคลองมันแพะหมายนี่ครับ หมายคลองธรรมชาติครับผม ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ปลาก็ได้มาไม่กี่แต้มครับผม สามสี่ตัวตามหาปลานิลไม่สำเร็จครับวันนี้ ก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าก็ขอฝาก คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ครับผมดู ผลงานปลาผมครับ ครับปลาผม ได้ไม่กี่แต้มครับผมนี่ครับ ทั้งหมดได้สามสี่แต้มครับผมเป็นปลา กระมัง ปลากระมังปลากายปลาตอง ไม่ใช่ปลากายนะครับปลาปลาฉลาด ปลาฉลบครับผม ก็ปลาขยงสามตัว แล้วก็ปลาปลาสร้อยสามตัวครับปลากระมังตัวหนึ่งครับสามทั้งหมดก็ไม่รู้กี่แต้มครับผม ครับผมเนี่ยครับปลารวมได้แค่นี้ครับ ครับผมหมายคลองธรรมชาติครับผม เย็นแล้วครับมาเที่ยงครับผม ไปลงเบ็ดเสร็จก็บ่ายโมงกว่าๆครับผมเก็บบ่ายสอง ไม่แน่ใจครับเก็บบ่ายสองหรือไงเนี่ยกลับมาก็ประมาณสัก บ่ายๆนี่แหละครับ หมายคลองธรรมชาติครับผม ดูรอบๆครับวิว ก็ขอฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ ลืมของไม่เอ่ย ไปแล้วครับ เดี๋ยวใส่ผ้าปิดปากก่อนครับ ไปลูก หมายคลองทำได้ครับผม คลองมันแพะครับผม มีปลาขึ้นอยู่ครับเป็นเม็ดๆนะครับ ได้เป็นปลานิลนะครับ หน้าฝนมาไม่ได้นะครับ ติดแน่นอนครับรถใหญ่ ครับ